คุณยังจำครั้งล่าสุด ที่คุณได้ไปสวนสัตว์ได้ไหม ขอเชิญพบกับ สวนสัตว์ เปิดเขาเขียว เรื่องราวมันเริ่มต้นขึ้นจากเช้าวันธรรมดาธรรมดาวันหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นวันที่ท้องฟ้าขมุกขมัวปราศจากแสงแดดส่องลงมากระทบให้แสบใบหน้านะฮะ ผมเริ่มต้นการเดินทางด้วยชาเขียว1แก้วนะครับ แล้วก็ขับรถไปตาม GPS เพื่อที่จะไปยังสวนสัตว์เปิดเขาเขียว โดยเรื่องที่น่าแปลกอย่างหนึ่งเลยก็คือสวนสัตว์เปิดเขาเขียวนั้นอยู่ไม่ห่างจากบ้านเราเลย แต่ว่าผมก็ไม่เคยมาสักทีนะครับและการเดินทางในช่วงโควิดแบบนี้นะครับ เราก็ควรที่จะต้องป้องกันตัวเองนะครับ ใส่หน้ากากแล้วก็หมั่นล้างมือให้สะอาดนะครับ ผมเดินเข้าไปซื้อตั๋วกับพี่เจ้าหน้าที่นะครับ ซึ่งราคาก็ไม่ได้สูงเลย โดยที่คิดผู้ใหญ่คนละ 150 บาทเนาะ แล้วก็มีค่าจอดรถอีก 80 บาทนะครับ
สวนสัตว์เปิดเขาเขียวเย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 ียว
อันนี้เรามาอยู่ลานจอดรถที่เขาเขียวนะครับ ผมกำลังจะเดินไปขึ้นรถบัส โดยพื้นที่ในสวนสัตว์เปิดเขาเขียวนะครับ จะมีโซนบริเวณที่เราสามารถขับรถไปท่องเที่ยวได้นะครับ และบริเวณที่เราจำเป็นที่จะต้องเช่ารถกอล์ฟหรือนั่งรถบัสพาทัวร์ แต่จริงๆผมแนะนำให้นั่งรถบัสนะ เพราะว่าเขาจะมีพี่เจ้าหน้าที่คอยแนะนำอยู่ตลอดทางเลย
ไปนะครับ สวนสัตว์เปิดเขาเขียวยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ รถพ่วงจะวิ่งทุก 10 นาทีนะครับ ถ้าอยากลงตรงไหนบอกได้นะครับ รอบๆนี้ก็มีสัตว์มากมายนะครับ
Kids Zone ค่ะ เขาเขียนว่า Kids Zone โอ Kids Zone ที่นี่มีเพนกวินอยู่ 38 ตัวไป ทำไมมันนิ่งจังวะตรงนั้นน่ะ
ที่แรกผมก็เข้าใจนะครับว่านกเพนกวินพวกนี้เขาคงจะร้อนนะฮะบางตัวก็ว่ายน้ำบางตัวก็อยู่เฉยๆนะครับ แต่จริงๆแล้วพวกเขานะครับสามารถอยู่อาศัยได้ในอุณหภูมิ 22-30 องศาเลยนะ เพราะฉะนั้น คิดว่าไม่น่าจะเกี่ยวกับอุณหภูมินะ หนึ่งในสิ่งมีชีวิตที่ทำตัวดูสตรองที่สุดในสวนสัตว์แห่งนี้นะครับก็คือนกกาบบัว เขาดูเหมือนไม่กลัวคนนะ แต่จริงๆเวลาเราเดินเข้าใกล้เขาก็พยายามที่จะแบบเดินห่างออกไปเรื่อยๆเหมือนกัน <laughs> ดูน่ารักดี แล้วมีใครเป็นแบบผมไหมเวลาแบบเห็นเก้งกวางละองละมั่ง จะเหมารวมทุกอย่างเลยว่า เป็นกวาง แบบทรงประมาณเนี้ยไม่รู้สินะ กวาง บริเวณถัดมานะครับเป็นบ่อเลี้ยงฮิปโป บ่อเลี้ยงฮิปโปเนี่ยเป็นสถานที่ที่ผมอยากมามาก เพราะว่าในสัปดาห์ก่อนเนี่ยมีเพื่อนมาขิงว่ามาถ่ายรูปฮิปโปอยู่ที่เขาเขียว ผมก็เลยว่าแม่ ไม่ได้ละ แต่เราเองอยู่ไกลๆแท้ๆแต่ไม่เคยมาถ่ายเลย จริงๆก็พยายามมองหาอยู่นะ แต่ว่าไม่รู้เขาไปซ่อนอยู่ไหนกัน ในที่สุดก็เจอสักทีนะครับฮิปโป นอนอยู่ในน้ำดูสบายมากเลย อ้าวมุดหัวลงไปแล้ว ปกติแล้วฮิปโปดำน้ำได้นานไหม ไม่แน่ใจเหมือนกัน จริงๆแล้วการเที่ยวสวนสัตว์เนี่ย ในวัยที่โตแล้ว เมื่อย้อนกลับไปมองเทียบกับตอนเด็กมันให้ความรู้สึกที่ต่างกันนะ ตอนเด็กๆเราจะแบบตื่นเต้นเห็นอะไรก็สนุกไปหมดเลย แต่พอโตขึ้นเราเห็นมาเยอะขึ้นอ่ะเนาะ มันก็เลยแบบลดความตื่นเต้นตรงนี้ลงไปบ้าง แต่สุดท้ายแล้วไหนๆก็มาละ ขอย้อนเป็นเด็กอีกสักครั้งแล้วกันนะ
ฝั่งซ้ายมือเป็นที่อยู่อาศัยของฮิปโปโปเตมัสนะครับ แม่สี่พิงกับลูกขาหมูครับ แม่สี่พิงคือลูกของแม่มะลิ ขาหมูคือหลานของแม่มะลิ ลองคำนวณดูเลยครับ8 เดือนมีลูกหนึ่งตัวเอา8คูณ14นะฮะทรหดจริงๆนะครับ แม่มะลิ ขายาวลิ้นยาวหางยาวสายตายาวด้วยนะครับ มองการไกลถึง 12 กิโลเลยนะครับ
แน่นอนว่าผมไม่ได้มาเที่ยวสวนสัตว์ครั้งนี้คนเดียว และมีคำถามหนึ่งเกิดขึ้นในใจ ผมจึงหันไปถามฮุงว่า ในวัยเด็กฮุงเคยมาเที่ยวสวนสัตว์บ้างหรือเปล่า
เคยไปสวนสัตว์เขาดิน ประตูห้องน้ำเสีย ตอนนั้นอนุบาลหนึ่งโดนขังอยู่ในห้องน้ำสวนสัตว์เขาดิน ร้องไห้อยู่คนเดียวในห้องน้ำ แล้วก็ทุบประตู แล้วก็ร้องไห้ แล้วคุณครูก็มาช่วย <laughs> แล้วก็เลยไม่ไปสวนสัตว์อีกเลย
จริงๆฟังจากคำตอบแล้วก็ดูซื่อบื้อสมเป็นฮุ้งดีนะครับ จะมีเด็กสักกี่คนที่มีวีรกรรมในวัยเด็ก เป็นการขังตัวเองในห้องน้ำที่สวนสัตว์ อ๋อ แล้วถ้าใครเคยสงสัยว่าม้าลายนั้น เป็นตัวดำลายขาวหรือตัวขาวลายดำ คำตอบก็คือตัวดำลายขาวนะครับ ถัดมาเป็นสิ่งที่ทำให้ผมได้ตื่นเต้นอีกครั้งนะครับ นั่นก็คือ สิงโตขาว สิงโตขาวเป็นสิ่งมีชีวิตที่ดูสวยงามและสง่ามาก แต่จากพฤติกรรมมันแล้วมันทำให้บั่นทอนความรู้สึกนี้ลงไปเยอะเลย ดูหน้ามันสิ เบื่อเนาะ หรืออากาศบ้านเรามันร้อนก็ไม่รู้ แน่ มีขยิบตาด้วย อันนี้เราก็ผ่านมาหลายโซนแล้วนะครับ ก็เป็นเวลาเที่ยงแล้ว เริ่มหิวน้ำกันแล้ว เดินมาเหมือนจะแบบ ไม่มีอะไรนะ แต่จริงๆ
เยอะมาก
สัตว์เยอะอยู่นะครับ ไม่ได้ด่าใคร
เหนื่อย
สัตว์บริเวณจุดชมวิวนี้มีมากมายหลายชนิด แต่ตัวหนึ่งเลยที่ผมชอบก็คือตัวยีราฟคอยาว ไม่น่าเชื่อว่าคอมันจะยาวได้ขนาดนี้ เหมือนรู้งานเลย ยีราฟจะเดินเข้ามาหาเราเวลาแบบมีคนมาเยี่ยมชม แต่จริงๆมันอาจจะแค่ตะกะก็ได้นะ แต่ก็ยังไงก็เถอะ คงเห็นเราเป็นแขกแล้วมั้ง หลังจากนั้นเราก็เดินกลับขึ้นไปหารถราง โชคดีจริงๆรถรางมีมาทุกๆ10นาทีจริงๆครับ ทำให้สะดวกมากเวลาแบบจะเดินทางไปยัง ที่ต่างๆ จริงๆแล้วสายน้ำไม่มีวันไหลย้อนกลับ ช่วงเวลาดีๆก็เหมือนกัน คุณทำได้อย่างมากที่สุดคือการบันทึกเรื่องราวเหล่านั้นไว้ แล้วก็มาเปิดย้อนมันดู
ไอตัวนั้นเลยครับ เมื่อกี้ตอนเดินมา นี่คือผลงานของมัน
เอาดินบัง
แม่เต็มตีนเลย
โอเค เดี๋ยวขออนุญาตขัดอารมณ์นิดนึงนะครับ เดี๋ยวขอพาฮุ้งไปดูสมเสร็จต่อแป๊บหนึ่ง
ถ้าจะไปดูสมเสร็จต้องขึ้นไปฝั่งโน้น สมเสร็จอยู่ข้างโน้นนู่น สมเสร็จคะ ใครเป็นคนบอกว่าให้ดำบนขาวล่างฮะ
เอาแล้วไปยุ่งอะไรกับเขาละฮุ้ง
ใครเป็นคนคิดแฟชั่นนี้ออกมา ฮะ นี่อะไรถ่ายเราคุยกับสมเสร็จ สมเสร็จ อันนี้คือเลียงผาเหนือ What the hell
ใช่ มันคือเลียงผา you know
Oh no I don't know อย่างแรง
ใกล้ได้เวลาแสดงโชว์ของช้างแล้วสินะ
มีการเปิดฝักบัวนะครับ ให้ช้างนั้นได้อาบน้ำนะเพื่อนำดินโคลนทรายออกจากหลังช้างก่อนนะครับหลังจากนั้นเมื่อถึงเวลาก็จะพาช้างลงเล่นน้ำที่สระน้ำตรงนี้
ช้างเล่นน้ำ ใครจะไปคิดเนาะ ช้างเล่นน้ำ ก่อนจากกันไป ผมจะให้ท่านได้ดูช้างเล่นน้ำต่อละกัน และอย่าลืมนะครับ ถ้าเกิดท่านอยากสนับสนุนเรา ท่านรู้ว่าควรต้องทำยังไง